ดีมันอยู่แถวๆนี้แล้วทุกคน มันอยู่ใกล้ตัวเรา
Trallallero, trallallà.
ไหนเลยพ่นไฟใส่ดูดิ
Tung tung tung.
การมันเลยตุ้งทงอย่างนั้นเลยอย่างนั้นแหละท่าน
Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทัน กับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใส ตามจินตนาการของเด็กๆ ฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ทันทำอะไรอะ
ตามล่า Skibidi อยู่แม่
เหรอเจอไหม
เจอ
อุ้ยโอเคโอเค
แต่ตอนนี้เข้าห้องน้
ทันบอกว่าอยากขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนตามล่า Skibidi โอเคทุกคนทันไปแล้วค่ะทุกคนแม่ได้ยินเสียง Skibidi จริงๆด้วยทุกคนอยู่แถวนี้แหละทันทันบอกว่าขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนทุกคน แม่รู้สึกว่าบรรยากาศมันวังเวงวังเวงอะทุกคนเสียง Skibidi ชัดมากเลยอะทุกคน ทันระวัง Skibidi ข้างในด้วยนะ
ำได้แม่
โอเค ทุกคนหวังว่าทันจะปลอดภัยนะ ไปเป็นไงทันปลอดภัยดีไหม
โอ้โล่งแม่
ข้างนอกไม่ข้างในไม่มี Skibidi นะโอเคทุกคนอุ้ยปลอดภัยทุกคน ทันเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วทุกคนไปไปตามล่า Skibidi ก่อน ทุกคน แม่รู้สึกเหมือน Skibidi มันอยู่แถวๆนี้แล้วทุกคนมันอยู่ใกล้ตัวเราเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันสะกดรอยตามเราทุกคนแย่แล้ว โอเคพร้อมค่ะทุกคน เฮ้ย แม่ว่ามันอยู่ไม่ไกลหรอกทุกคนเสียง Skibidi มันชัดมากเฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนแผ่นดินไหวเฮ้ยทุกคนบรรยากาศแปลกๆเสียง Skibidi ชัดมากเลยเฮ้ยทุกคนมันอยู่แถวๆนี้แน่เลยทุกคนเห็นไหมเฮ้ยมันมีควันอะไรด้วยอ่ะทันอยู่ดีๆนะแถวๆนี้แหละทันบอกว่าได้ยินเสียง Skibidi ทันซุ่มดูซุ่มดูเฮ้ยอยู่แถวไหนอ่ะอุ้ย Skibidi มาอีกแล้วทุกคนอย่าบอกนะว่าตามล่าพวกทุงทุงอีกค่ะเฮ้ยนี่มันไม่ใช่นี่มันแม่อย่าหันมาทางนี้ เสียงทุกคน เสียง Skibidi ดังขึ้นดังขึ้นใกล้เข้ามาอยู่ตรงไหนเนี่ยทัน
ตายมันแม่
เฮ้ยไปเร็วทุกคนทันบอกว่าอยู่ทางนี้ทันแอบก่อนแอบก่อนทันเฮ้ยทุกคนทันบอกว่าอยู่แถวนี้ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นไงทันจัดการมันเลย โอ้ยมาแล้ว Skibidi หนึ่งตัวได้ยินเสียงอยู่ตั้งนานมันเลยทันจัดการมันอย่างนั้นแหละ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 เย้ สำเร็จโอ้ยโอ้ทันโอ้โหสำเร็จไปหนึ่งตัวเฮ้ยแย่แล้วทุกคนแม้ว่ามันต้องมีมากกว่านี้อีก
ตอนนี้เติมมาเยอะแม่
อ๋อจริงเหรอเฮ้ยเสียงมันดังดังอยู่แถวนี้อีกค่ะเฮ้ย แย่แล้วเฮ้ยแล้วก็ได้ยินเสียงตาลาเล่ตาลาล่า เฮ้ยตาลาเล่ตาลาล่าอยู่แถวนี้เหรอเฮ้ยได้ยินเสียงจริงๆทุกคนนั่นไงนั่นไง
Trallallero trallallà.
ตาลาเล่ตาลาล่าเฮ้ยตรงไหนเนี่ย
ได้ยังไง
Trallallero trallallà.
ไหนไหนไหนทันตรงไหนตรงไหนแม่ยังไม่เห็นเลยตรงไหนอะทันได้ยินแต่เสียง
ยังไม่ได้ตามล่าเดลี่ตามล่าอยู่
เฮ้ยจริงเหรอตาลาเล่ตาลาล่ากำลังโดนสกิบิดี้ไล่ล่าอยู่ทุกคนงั้นแม้ว่าเราหลบไปที่เดิมเมื่อกี้ก่อนเร็วเร็วเร็วหลบก่อนหลบก่อนทุกคนวิ่งกลับไปกลับมาตรงนี้ไกลหน่อยปลอดภัยเฮ้ยหรือว่าจะไปข้างบนบ้านดีเฮ้ยตรงนี้อาจจะใกล้ไปเดี๋ยวมันเห็นไปข้างบนดีกว่าเร็วทุกคนตรงนี้ไม่ได้อาจจะไม่ปลอดภัยทุกคนเฮ้ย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 เราจะไปสังเกตการข้างบนนะคะทุกคนเพราะว่าได้ยินเสียงสกิบิดี้กับตาลาเล่ตาลาล่าแม้ว่าตาลาเล่ตาลาล่าตกอยู่ในอันตรายแน่เลยท่านโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอาการวิ่งหนีค่ะท่านวิ่งสะบักสะบอมเลยค่ะทุกคน
สกิปปี้มันสะกดจิตหนู
จริงเหรอ
ทำให้เหนื่อย
มันดูดพลังเราได้เลยอะท่านเฮ้ยแย่เลยทุกคนเฮ้ยนั่นไงสกิบิดี้เฮ้ยแย่แล้วทุกคนกำลังตามล่าตาลาเล่ตาลาล่าจริงๆด้วยเฮ้ยท่านทุงทุงมาแล้วเย้
Tung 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 sahur.
ทุงทุงมาช่วยพักพวกแล้วทุกคน
เอาเลย
Brr brr patapim. Brr brr patapim.
แม่จะเลื่อนปื้อปื้อปะตะปิม
เฮ้ยแย่แล้วปรึ๊บปรึ๊บปาตาปิมโดนสกิบิดี้มันพ่นไฟใส่ดูดิสงสารปื๊บปื๊บปาตาปิมมาทุกคนโอ้โหดูดิเป็นไฟเลยอะทุกคนอีกแล้วอะอุ้ยมันชอบทำลายต้นไม้จริงๆเลยพวกสกิบิดี้เนี่ยร้ายนะทุกคนทุงทงจัดการมันเลย จัดการมันเลยทุงทงเย้มาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งสำเร็จสุดยอดไปเลยทุงทงเฮ้ยตาลาเล่ตาลาล่ามาช่วยแล้วเย
Brr patapim. Trallallero trallallà. Trallallero trallallà.
้ เย้สำเร็จสุดยอดไปเลยอะทันเฮ้ยทันมีนู่นมีนู่นอีกตัวหนึ่งลงมาทันจัดการมันฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยทันเย้สำเร็จโอ้ยสุดยอดเลยอะทันโอ้ยโอ้โหรถหนีกันวุ่นวันไปหมดเลยโอ้ย
ยังเหลืออีกเยอะแม่
ขอบคุณมากนะทุงทุงโอ้ยทันทันจัดการได้อะไรนะปืนยังเหลืออีกเยอะเลยเหรอโอ้ยเจ๋งมากวันนี้อุปกรณ์พร้อมฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะทันกับพี่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกสนุกต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้โอ้ย
ยังเหลืออีกเยอะ ติดตาม เหนื่อยมาก
แม่ว่าเหนื่อยมากทุกคนอ่ะฝากไว้ก่อนแค่นี้ก่อนนะไปเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างดีกว่าว่าปลอดภัยดีไหมไปทุกคน
แต่ที่รู้คือเสาขางหางขาดแม่
แล้วอีกแล้วอีกแล้ว บ๊ายบายนะทุงทุ
Brr patapim.
Tung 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 sahur.
ง ปรึ๊บปรึ๊บปาตาปิมด้วยนะ
Brr brr patapim.